เราได้รับความรู้นะคะ มากมายจากท่านผู้เชี่ยวชาญที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆนะคะ ให้เห็นภาพตั้งแต่ภายนอกทฤษฎีแล้วก็สู่ภายใน นะคะ จะเห็นได้ว่าท่านอาจารย์เนี่ย ท่านอาจารย์จะเน้นนะคะแพทย์แผนตะวันออก ปรับสมดุลของร่างกายเพื่อส่งเสริมสุขภาพในลักษณะองค์รวมร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ อาจารย์ไม่ได้เน้นแต่ภายนอกอย่างเดียวนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะอย่าลืมนะคะ ท่านผู้ฟังในห้องนี้นะคะอาจารย์เน้นบอกว่า20อัพต้องเริ่มดูแลแล้วนะคะเพราะฉะนั้นท่านอย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปเปล่าประโยชน์นะคะหลังจากนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมนะคะไปออกกำลังกายแบบ อาจารย์เน้นว่าแผนตะวันออกนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่ามองแล้วเนี่ยหลายท่านเนี่ย ไม่เหมาะสมกับการที่จะไปเต้นแอโรบิกแล้วนะคะอาจารย์เดี๋ยวข้อเข่าจะเสื่อมอาจารย์เป็นห่วงค่ะ <laughs> อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เห็นอาจารย์บรรยายไปนะคะการใช้เครื่องสำอางแต่ภายนอกนั้นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะไปชะลอ ให้ผิวพรรณเนี่ยไม่เกิดริ้วรอยนะคะเห็นไหมคะว่าตอนท้ายเนี่ยอาจารย์ยังเน้นถึงการรับทาน การต้องมีการกินร่วมด้วยนะคะจึงจะเกิดประโยชน์นะคะ แล้วอาจารย์ยังเน้นถึง ปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในที่ทำให้เกิดการแก่นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์เน้นปัจจัยภายนอกนะคะที่เราหลีกเลี่ยงได้อย่าลืมหลีกเลี่ยงกันนะคะอย่าลืมนะคะ หลังจากจบการบรรยายนี้แล้วจะกลับบ้านแสงแดดเอ๊ะถึง4 โมงยังไม่แน่ใจนะคะ4 โมงก็ยังมีผลนะคะอย่าลืมนะคะกางร่มถ้าไม่มีก็เอาอะไรบังแดดสักหน่อยนะคะอย่าบอกว่าโอ๊ยขี้เกียจนอกจากริ้วรอยมาแล้วนะคะฝ้ายังถามหาอีกนะคะ ตอนนี้ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาตอนนี้ ต่อไปก็จะให้เห็นมุมมองของ <laughs> นักวิชาการ นางแบบแล้วก็ ดารานะคะในฐานะที่ อาชีพ งานรัดตัวแบบนี้นะคะแน่นอนการพักผ่อนย่อมไม่เพียงพอนะคะ ไม่ทราบว่าตรงนี้เนี่ยดูแลผิวพรรณให้คงความงามเช่นนี้เนี่ย ได้อย่างไรคะ